อ่ะ มาดูนะคะแกมมาตัวต่อไปก็คือ verb นะคะหรือว่าคำกริยานะคะตามด้วยโกจานั่นเอง อ่ะมาดูนะคะแกมมาตัวนี้นะคะนำมาใช้หลากหลายความหมายแล้วก็หลากหลายวิธีเหมือนกันนะคะ อ่ะ มาดูนะคะ อ่ะมาดูโครงสร้างแล้วก็ความหมายของแกมมาโกจานะคะ แกมมาตัวนี้นะคะเราจะนำมาเชื่อมระหว่างประโยคนะคะ ที่แสดงให้เห็นถึงนะคะผู้พูดนะคะมีจุดประสงค์หรือว่า มีความตั้งใจหรือว่าความปรารถนาหรือว่าความหวัง หรือว่าความต้องการของผู้พูดนะคะในการทำบางสิ่งบางอย่าง จะมีความหมายว่าเพื่อที่จะ หรือว่าตั้งใจที่จะ หรือว่าอยากที่จะหรือว่าปรารถนาที่จะนั่นเอง แกมมาตัวนี้นะคะประธานต้องเป็นคนคนเดียวกัน แล้วก็ข้างหน้าแกมมาโกจานะคะไม่สามารถนำมาใช้กับรูปอดีตและก็รูปอนาคตได้ อย่างเช่นนะคะ กึนเนโกจา แบบนี้นะคะผันเป็นรูปอดีตอย่างนี้ก็ผิดนะคะ แล้วก็ กึนเนเกโกจานะคะข้างหน้าเป็นรูปอนาคตเกตนะคะแบบนี้ก็ผิดนั่นเอง ที่ถูกนะคะก็จะเป็นกึนเนโกจานะคะคือข้างหน้าโกจาเป็นรูปปัจจุบันนั่นเอง ถ้าเรานำมาใช้ลงท้ายประโยคนะคะก็จะได้เป็นโกจาหาดะนะคะ แกมมาโกจาตามหลังคำกริยานะคะ ไม่ว่าจะลงท้ายด้วยสระหรือว่าด้วยตัวสะกดนะคะเราสามารถตัดดะแล้วก็ใช้โกจาได้เลยนั่นเอง อ่ะ มาดูนะคะตัวอย่างนะคะประโยคข้างในนะคะเขาว่าไงกันบ้างนะคะ อ่ะมาดูนะคะประโยคแรกนะคะ 사람들은 누구나 잘 자고자 열심히 일은 합니다. อ่ะมาดูความหมายนะคะ 사람들นะคะก็คือผู้คน แล้วก็อึนก็คือตัวชี้ประธานหรือว่าหัวเรื่อง นูกูนานะคะแปลว่าไม่ว่าใครหรือว่าทุกคน แล้วก็คำว่าชัยนะคะแปลว่าดีเก่ง และคำว่า ซาลโกจานะคะมาจากคำว่าซาลดะนะคะแปลว่าอาศัยหรือว่ามีชีวิตอยู่นะคะ แล้วก็แกมมาโกจานะคะในประโยคนี้เราใช้ความหมายก็คือเพื่อที่จะ แล้วก็คำว่า 열심히นะคะ ก็จะแปลว่าอย่างตั้งใจ อย่างกระตือรือร้น หรือว่าอย่างขยันหมั่นเพียร หรือว่าอย่างมุ่งมั่นพยายาม แล้วก็คำว่า อีรินฮัมนิดะ มาจากคำว่า อีริฮาดะนะคะ แปลว่าทำงาน แล้วก็ลงท้ายประโยคบอกเล่าที่สุภาพทางการก็คือพีอุบนิดานั่นเอง ประโยคนี้นะคะก็จะแปลว่า ผู้คนนะคะไม่ว่าใครก็ตั้งใจทำงานเพื่อที่จะมีชีวิตที่ดีนั่นเอง อ่ะมาดูนะคะประโยคต่อไป 나는 그분을 찾고자 많은 노력을 했습니다. 아직 못 찾았습니다. อ่ะมาดูความหมายนะคะ 나는ก็มาจากคำว่านาก็คือฉัน เราก็ตามด้วยนึนก็คือชี้ประธานนะคะ หรือว่าชี้หัวเรื่อง แล้วก็คำว่าคือบุญนะคะ แปลว่าท่านนั้น แล้วก็ตามด้วยอือนะคะ เป็นตัวชี้กรรมนั่นเองที่มีตัวสะกด แล้วตามด้วยคำว่า ชักโกจานะคะ มาจากคำว่าชัตตะ ที่แปลว่าหาค้นหา แล้วก็บวกกับแกมมาโกจานะคะ ในประโยคนี้เราใช้ความหมายเพื่อที่จะนั่นเอง แล้วก็ตามด้วยมันนึนนะคะ มาจากคำว่ามันทานะคะ แปลว่าเยอะแยะมากมาย แล้วก็บวกกับอื่นนะคะ ก็คือทำหน้าที่นะคะ ทำให้ verb กับนามสัมพันธ์กันนะคะ แปลว่าที่นั่นเอง แล้วก็ตามด้วย 노력을 했습니다 มาจากคำว่า 노력을 하다นะคะ แปลว่าพยายาม แล้วก็ผันรูปอดีต แล้วก็ลงท้ายนะคะ ด้วยประโยคบอกเล่าที่สุภาพทางการก็คือ 습니다นั่นเอง แล้วก็คำว่าอาจิกนะคะ แปลว่ายัง แล้วก็มดนะคะ แปลว่าไม่สามารถหรือว่าไม่ได้นั่นเอง แล้วก็คำว่าชาจัสซึมนิดามาจากคำว่าชัตตะ แล้วก็ผันรูปอดีตนะคะ ชัตตะนะคะ แปลว่าหาค้นหานะคะ แล้วก็ลงท้ายด้วยประโยคบอกเล่าที่สุภาพทางการก็คือซุมนิดานั่นเอง ประโยคนี้นะคะก็จะแปลว่า ฉันพยายามอย่างมาก เพื่อที่จะหาท่านนั้น ยังหาไม่เจอ อ่ะ ประโยคต่อไป 손님들을 대접하고자 불고기를 준비했습니다. อ่ะ มาดูความหมายนะคะ 손님들นะคะ ก็แปลว่าเหล่าลูกค้านะคะ แล้วก็ไซอึลนะคะ เป็นตัวชี้กรรมที่มีตัวสะกด แล้วก็ตามด้วยคำว่า เทจอบพาโกจา มาจากคำว่าเทจอบพาดะนะคะ แปลว่าเลี้ยงต้อนรับ แล้วก็แกมมาโกจานะคะ ในที่นี้เราใช้ความหมายคือเพื่อนะคะ เพื่อที่จะ แล้วก็ตามด้วยคำว่าพุลโกกีนะคะ ก็คือแปลว่าเนื้อย่างเกาหลีนั่นเอง หรือว่าจะเรียกทับศัพท์ว่าพุลโกกีก็ได้นะคะ แล้วก็ตามด้วยเรือก็คือเป็นตัวชี้กรรมที่ไม่มีตัวสะกดนะคะ แล้วก็ตามด้วยคำว่าชุนบีเฮสมิดะ มาจากชุนบีฮาดะนะคะ แล้วก็ผันรูปอดีต แล้วก็ลงท้ายด้วยแกมมาประโยคบอกเล่าที่สุภาพทางการก็คือ 습니다 ชุนบีฮาดะนะคะ แปลว่าเตรียมนั่นเอง ประโยคนี้นะคะก็จะแปลว่าเตรียมพุลโกกีนะคะ เพื่อเลี้ยงต้อนรับเหล่าลูกค้านั่นเอง